ฮัลโหลจะเล่น Amumu นะครับ Amumu skin ใหม่ rune ก็ใช้ Rune Domination นะครับเขียนตอนเป็น Dark Harvest ส่วนสำหรับเป็นสาย Sorcery นะครับ จะเล่น Amumu Full AP มาพร้อมกับ skin Pumpkin Prince Amumu ดูโคม่าดิ เฮ้ย น่ารักอ่ะ เฮ้ย อันนี้เหมือนมะเขือเทศเลย ตลกอ่ะ <laughs> เฮ้ย มีแตงโมด้วย รู้สึกว่านี่จะเป็นคลิปแรกเลยมั้งที่เล่น Amumu นะ <laughs> ดูท่าวับ เฮ้ย มีค้างคาวด้วย ฟักทองว่ะ เหมือนเอลิสเลยฟักทองเหมือนกัน แต่มีเอฟเฟกต์ค้างคาววิ่งไล่จับฟักทองว่ะ เฮ้ย เท่เท่ออกเป็นสแกน ไม่ค่อยได้เล่น Amumu ด้วยดิ จะเป็นไงวะเกมนี้ เฮ้ย skill W ขนาดตรงนี้ยังเป็นรูปฟักทองร้องไห้แล้วเนี่ย อะไรจะ sad ขนาดนี้ Amumu โอเคโหฟาร์มโคตรไวเลยวะ ดู skill Q นะ นึบเป็นโซ่ <laughs> ตรงนี้มันต้อง kite ไม่งั้นมันเจ็บโหฟาร์มโคตรไวดูดิ เฮ้ย ไม่รู้ว่าตัวมันฟาร์มง่ายขนาดนี้นะโอ้เคลียร์ Amumu ยังไงครับ top lane โอ้ยแจ็คจะตายแล้วแป๊บนึงแฟดไปยังวะ แต่เลือดผม low ดิ full clear โคตรไวเลย Amumu อัพ E ให้เต็มก่อนแล้วค่อยอัพ Q เลือด low วะ gank ได้ปะวะเนี่ย ไม่มีวอร์ด โอเค น่าจะได้แหละ เฮ้ย ระวังระวัง เอาได้ได้ได้ counter gank counter gank ทำลายอุ้ย โอ้โห มันแฟดไม่ โอ้ เกือบตาย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อุ้ย เซตมาวะแจ็คแฟดแจ็คแฟดเฮ้ย ได้ปะยังไง โอเค สวย อุ้ย ได้ assist 2 good job ว่ะ อ้าว เรียบร้อย เข้าเลนมาแตกเลย น่าจะใช้ spell ไปหมดแล้วมั้ง แป๊บนึงนะ เฮ้ย 450 โอเค วอร์ดให้เลยครับ จังหวะนี้ เฮ้ย เอาได้เหรอ มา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 ตัน สวย ได้ปะโอเค ไม่ได้ ไม่ได้ เฮ้ย นี่ไง Fiddle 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 มามามาเอาแล้ว ไปไหน Fiddle หนึบ ช่วยด้วย โอเค เอา Fiddle โอเค สวย เอา Aphelios นี่ก็ได้ no หนึบ โอเค ได้อยู่ ช่วยด้วย ข้ามัน จะตายแล้ว เออ ไม่เป็นไร ยืนโคตรนานเลยวะ วันนี้ไม่มีวอร์ด เอาได้ มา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  มาแล้ว คือจึ๊บ โอเค สวย ยังไงครับ top lane ไหวไหม W W ตู้ม โอ้โห โคตรแรง เอ้า ยังไม่ได้วะเนี่ย งอ top solo queue 2รอบแล้วอ่ะ top แบก top แบก เดี๋ยวผมไปเวทบนแป๊บ โอ้ยโอ้ย โอเคสวย โอ้โหไม่เอานะ <laughs> ตกใจ ฆ่ามันได้ปะตาย Fiddle flash แรงจังอะโอ้โห Fiddle ตัวมันแรงอยู่แล้วเฮ้ยมันเอาลิฟ อุ้ยมันได้เหรอในล่าง โอ้เซอร์ไพรส์ เก็บมาแล้ว เฮ้ย ยังไงไพ่วิ่ง minion ตีตายปะเนี่ย โอ้โหเลือดเหลือเท่าไหร่ regen เลือดน่าจะรอดอยู่แหละ โอเคเซตไปเซตน่าจะเก็บอ้าวปล่อยลิฟต์อย่างนี้ก็แตก อย่าบอกนะว่าโอเคสวยมามังกรเลย Fiddle ล่าง โอ้ยเซอร์ไพรส์โดดไปแฟดใส่ อุ้ยเฟียสวยนะ ตายเองเอ้าคอนเดม <laughs> คอนเดมหลบ ulti ไพ่ oops <laughs> sorry แถวนี้ไม่มี ward top lane ตูมตายขาป้อมโอเคแจ็คแฟดสวย เอาเรื่องวะ solo queue 3ตัวแล้วมั้งเฮ้ยนี่ไง สวยต้องอย่างนี้ Ultimate Hunter 5 stack แล้วอะแต่มันก็ยัง cooldown นานอยู่ดีอะ <laughs> cooldown 100 วิ เฮ้ยเซตอย่าเพิ่งโดนเอาลิฟต์อยู่เพื่อน หาละต้องรีบไปช่วยมันกัน ทันปะ เฮ้ย เอาเรื่อง จังหวะนี้มันต้องปรืด หนึบ เฮ้ย แฟดเลยวะได้ปะไม่ได้ละเซตค่าหัว200เฮ้ยใครแฟดอะ เฮ้ยไม่โอ้โหชิบหายแล้วทีมเราเข้าไปทำไมป้อมวะ เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> แม่งกำลังจะหนึบ minion ไก่เกิดพอดีเลย ตาย2ตัวเลยชิบหายแล้วใครจะกันป้อม เฮ้ยมันมีซอนย่านะเพื่อน กิ้งนั่นไง ชิบหาย ช่วยใครดีอะเอ้ยได้อยู่อะ เดี๋ยวเดินไปช่วย นี่ตรงนี้ดีกว่า หนึบ บูม <laughs> ตายไปเลยวะ เฮ้ยกลางโดนชิบหาย เข้าไปทำไม <laughs> อาริสตาแม่งเลือดเต็มหลอดโอ้โหเวน26แล้วเวนสายห้าว ulti 10 วิดึงมาได้ เซตเปิดแล้วครับจังหวะนี้ มันน่าจะแฟดนะเมื่อกี้ โอเคสวย เยอะนะเพื่อนตรงนั้นอ่ะ เฮ้ย TP โอ้ไม่ถูกต้องละโยนละช็อตนี้ เขาเดินผ่านวอร์ดแน่เลยแจ็คไปข้างหลัง โน อุ้ย สวย ได้ปะเออ ได้อยู่นะ มังกรดีกว่ามา แต่ต้องฆ่าฟิดเดิลก่อนอะระวังอย่าไปเดินทางนั้น ลอกมาตรงนี้ ไพ่ใจเย็น ได้เหรอวะ มา ไปไหนแล้ววะ อุ้ย โอเคแฟดเลยอะเข้ามาเร็ว เยี่ยม ไป มังกร ไพ่เปิดสวยจัดเลย ยังไง เซต solo queue แจ็คเหรอ ulti โอ้โห ยังโดน Counter Strike ควง เฮ้ย เยสเคเอาเรื่องวะ โอเค โมเลโล อีกชิ้นหนึ่งก็ลาบาดอน เอาแล้วครับ กระโดดเข้าไปเบิร์ดอลิสตาโอ้โห ฟิเดิลแม่งอาโดดมาเลย เวนตายไม่ได้ทำอะไร <laughs> เสียแฟดด้วย เฮ้ย รอดได้ไง ไพ่ไปข้างหลัง โอ้โห เซต ulti ซอนย่าไปแล้วครับจังหวะนี้ฟิเดิล โดนตีไพ่ตูม เอาเรียบร้อยโดน shutdown แล้ว ระวังแจ็ค ระวังแจ็ค no โอเค เฮ้ย เอาแจ็คดีกว่า ช่วยด้วย มีซอนย่าฆ่ามันเพื่อน หนึบ อุ้ย มันแฟดวะ เวนโดนอีกแล้วอ่ะ <laughs> เดินไปตรงโน้นโดน ulti ฟิเดิลเต็มเต็ม โอเคกลับบ้านเอาของก่อน เอ้าเซตโดนเหรอ เฮ้ย อะไรเนี่ย ทำไมอยู่ๆเดินไปตายกัน2ตัววะ ฮัลโหล เฮ้ย ไม่ถูกต้อง โอ้โห ตายกันทีละตัวเลย ADC mid top มันเอาบอลลอนปะเนี่ย ชิบหายแล้ว ฮัลโหล เฮ้ย โดดมาเลย เออ อย่างนั้นแหละ สวย เยี่ยม เฮ้ย มันเอาบอลลอนอยู่ปะวะ ใช่ปะ เฮ้ย ช่วยหน่อย ว่าแล้วมันต้องเอาบอลลอน ช่วยหน่อย เฮ้ย ฮัลโหล 850 โอเค โอ้ย ได้บอลลอนละ โอ้ย ตายว่ะ ชิบหายละ ช่วยด้วย โอ้โห ไม่มีแฟนอะ ผมตายวะ เฮ้ย ได้คิวด้วย <laughs> คุ้มสุดเลย โอเค teamfight เราโหดจะตาย ถ้าทีมเราไม่ไปตายก่อนไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ดึงโดนด้วย สวย hitbox มันหลบยากจริง skill E เซตนะแม่ง เหมือนจะไม่ถึงแต่แม่งก็ถึงอะบางที เอาวะ solo queue วะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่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 ระวัง ulti ตูม เอาเรื่องว่ะไพ่ตัวนี้ นึกว่าจะเล่นเป็นแต่ดาเลียสตัวเดียว เฮ้ย ได้บอลลอนมาอย่าเอาไปทิ้งดิ เซต killing spree ละ มังกรดีกว่าไหม ได้อยู่นะ ได้ปะ สวย ไพ่ค่าหัว 1,000 ว่ะไพ่แบก 11 kill แล้วอะ โอเคมังกรดิน ลาบาดอนขาดอีก900ยังไงครับ top lane เฮ้ยไพ่จะ solo queue top lane เหรอ ใช่เรื่องปะเนี่ยอ๋อเซตมัน TP เฮ้ยโอ้โหเวนจะยิงทำไม ยังไงครับ teleport ไปต่อยต่อยดึง W โอ้โหไพ่ <laughs> มันอุ้มอะไรวะเนี่ยมันตายก่อนเมื่อกี้เฮ้ยบวกได้มาอะไรทำอะไร โอเค ulti บูมเอ้า what นี่ไง จึ๊บ <laughs> หรือบอกมันแฟดข้าม skill Q ผมเหรอวะ โอเคชนะไฟแล้วมั้ง ตายปะเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหต้องให้ผมแฟดเลยเหรอวะฮัลโหล อาฟิลิออสแม่งยิงแรงจัดเลย ไหวเหรอวะเอ็นไม่ได้ก็อย่าฝืน โอเค แจ็คแฟดดูดเลยวะ ตั้ม เซตตายนะ ระวังมันเกิดหมดแล้ว วูม เฮ้ยเอาอีกแล้ว สวยเฮ้ยชิบหายละฆ่ามันเซ็ต no <laughs> รอดได้ไงวะ ได้ปะ อย่าฝืนอาฟิลิออสมาแล้วตายวะ ลาก่อน อุ้ยอะไรอ่ะ what ระวังโดน ulti ฟิดเดิลนะเฮ้ย ระบองจะตายแล้วเฮ้ยมันเปิดแล้ว มาดิ no ไม่ถึงอ่ะโห อะไรวะนะ สวย นึบ นึบ ซอนย่าไม่มีซอนย่าชิบหายช่วยด้วย เฮ้ยผมรอด เฮ้ย what <laughs> เลือดเหลือ15รอดได้ไงวะ <laughs> โอเคสวยสวยสวย ในใจ25พอดีเลย AP ไม่โคตรแรงเลยวะ โอเค AP 963ว่ะ Elder จะเกิดละแฟดอีก30วิถ้าผมมีแฟดนี่คือแบบแฟดเปิดได้สบายเลย เฮ้ย อะไรอ่ะ แจ็คมันห้าวอุ๊ย อุ๊ย เรียบร้อย ยังไงครับ ขอหนึบหน่อยเรียบร้อยอุ้ย ulti ทีเดียวหายเลยอะ ยาวไปยาวไป แฟด9วิ ไพ่ไปไล่อะไรวะน่ะ ไปเอ็นได้เฮ้ยเดี๋ยวไปช่วยไพ่ก่อน มานี่ <laughs> อยากได้ Elder แฟดคิวซอนย่า GG Let's go no fat ใช่ไหม อ้าวเรียบร้อย ผมว่าผมไม่ต้องทำเลยหรอกมั้งเฮ้ย ข้ามมาเร็ว อุ้ยเกือบตายชิบหายแล้วเออไม่พิษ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  ร้องไห้ร้องไห้ โอเค level up <laughs> มาแล้วจ้า โอเค ยังไง แฟดดึง อา นึบโอเคสวย นั่นแหละ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยผมสมัยผิดชิบหายแล้วไม่เอา no ผมตายวะเฮ้ย ช่วยด้วยสายรัดฆ่ามันอ๋อสวยบูบ๊อบจะเกิดเฮ้ยกลางโดนชิบหายละ ผมกำลังไปกลาง มันไม่มีอันเตีย นึบ <laughs> คีบบัง ไม่ได้ได้มั้งเฮ้ยได้เหรอ ได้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 มามามา โอเคช่วยด้วยช่วยด้วยเอ้า no ไม่โอ้ยมูมูเอ้ยไม่ใช่นูนู <laughs> ช่วยด้วย ช่วยด้วย <laughs> ชื่อมันคล้ายๆกันอะมูมูกับนูนูอะ โอเค นึบ โอ้ยตรงนี้อะไรอะ อย่าทำจีนหยุด อันติแม่งเลย ตายซะเถอะโอเค เฮ้ยโมเดไคเซอร์มาชิบหายแล้วโอ้ดาเลียสยังอยู่นี่หว่า เอามันเอาจีนเข้าไปแล้วอะ <laughs> เพื่อนแม่งรอรับเต็มเลย <laughs> ออกมานี่คือตายแน่นอนโมเดไคเซอร์นึบโอ้ยไม่โดน สวยสวย <laughs> มาแล้วมาช่วยแล้ว มันหลุดปะวะ <laughs> มาแล้ว อ้าวชิบหายแล้ว ตายแน่เลยวะสตาร์บอท ไปไหนมานี่ ร้องไห้คิวโอเคแฟดนึบ what เฮ้ยไม่ตายได้ไง <laughs> ไปหาซามิล่าดีกว่า ซามิลามิลาเอเอ วากาวากาเอเอมันอยู่นี่ นั่น สมัยไม่ทันไม่เอาดีกว่ากลับละ ฮะมอร์ดิไค โอ้อย่าไปยุ่งกับมัน อย่าไปยุ่งกับมันแกแฟด มันเอาไซรัสเข้าไปแล้วอันติช่วยแล้ว ยังไงครับจังหวะนี้ โอ้โหอันติแล้วอะ เป้านิ่งแล้วยิงมาดิยิงนี่ดิยิงนี่ฮัลโหล โอ้ผมตายวะ โอเค เอ้ยช่วยด้วย โอเคจินไม่รอด เสียมังกรเลยวะ โอ้ยโอ้ยยังไงครับดาเดียสโอ้ยสับไม่ตายแฟด น่าจะเก็บหมดนะแต่ถ้าสับตายนี่คือดังรัวๆยังไง อันตีไปก็เท่านั้นแหละเฮ้ยเฟดรัดวะเฮ้ยหรือจะสู้โกด <laughs> เรียบร้อย เฮ้ย โอ้โหวิ่งไวพอๆกันเลยอะ โอ้โหดึงถึงด้วย อ้าว teleport มาตายดิอย่างงี้ รอรับเลย <laughs> ทวิต <laughs> ไม่มีแฟดด้วย teleport มาตาย เอาแล้วดาเลียส 1v5 เอาซามิล่าก่อนโอ้โหอะไรอะ what เฮ้ย ตีตัวเดียวแล้วก็ดังอย่างนี้ก็ได้เหรอ what the fuck <laughs> เอา pentakill pentakill go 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 FC ดาเลียสครับจังหวะนี้ แป๊บนึงนะ เดี๋ยว ulti ช่วย นึบ โอ้โห โอเค อุ้ย รอดด้วย กะจังหวะไม่ถูกว่ะ ไอ ulti มอร์เดไคเซอร์กี่วิวะเนี่ยไป end เนื้อโอเคเขาควรยอมละ กิ้งจีจี